สวัสดีค่ะเบเบ้ fitroutine คลิปนี้นะคะ เราจะมา cardio พร้อมๆกัน แปด นาทีค่ะ เป็นการ burn ไขมันแบบทั่วเรือนร่างเลย ท่าแรกนะคะจะเป็นท่า jump jack นี่นะคะ กับท่า squat นะคะ ย่อแล้วก็ขึ้น ตอนนี้ ย่ำเท้ารอไว้ก่อนนะคะ เก้าชิด เก้าชิด ห้า หก เจ็ด แปด อีกที เตรียมตัวเปลี่ยน squat ลง ขึ้น ลง ขึ้น สอง หนึ่ง เปลี่ยน อีกที สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัว squat ลง ขึ้น ลง เตรียมตัวเปลี่ยน อีกที สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัว squat ขึ้น สอง หนึ่ง พักได้ โอเค ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า jump lunge ค่ะ ลง ชิด แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ สลับกับท่า toe tap นะคะ คือเอาปลายเท้า มาแตะด้านหน้า กระโดดนิดๆ แบบนี้นะคะ เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ไป ชิด ลง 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 สอง หนึ่ง เปลี่ยน tap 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 สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยน ขึ้น ลง สอง หนึ่ง เปลี่ยน tap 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 เตรียมตัวสุดท้าย สามสองหนึ่ง ลง ลง ฮู้ ลง สอง หนึ่ง tap รอบสุดท้าย tap ฮู้ สาม สอง หนึ่ง พักได้ โอเคต่อไปนะคะจะเป็นท่า butt kick นะคะ เราจะเอาเท้ามาเตะก้นของเรา เตะ เตะดีดไปข้างหลังแบบนี้ สลับกับ punch และ uppercut combo นะคะ punch สี่ทีหนึ่งสองสามสี่ uppercut หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้นะคะ เตรียมตัวนะ สามสองหนึ่งไป kick kick ฮู้ สามสองหนึ่งเตรียมตัวชกหนึ่งสองสามสี่ uppercut ชก cut ชก uppercut ชก uppercut เตะก้นตัวเอง เตะ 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 สาม สองหนึ่งเตรียมตัวชก สองสามสี่ uppercut ชก ฮู้ ชก uppercut สุดท้าย uppercut เตะ สามสองหนึ่งชก ชก uppercut ชก uppercut สุดท้ายชก สุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นท่า criss cross นะคะ ไขว้ออกไขว้ออกไขว้ออกไขว้แบบนี้สลับกับ squat แล้วก็ hip twist นะคะบิดสะโพก squat แล้วก็ hip twist แบบนี้นะคะ เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ไปไขว้ไขว้ไขว้ ไขว้ไขว้ ฮู้ เตรียมตัวเปลี่ยนท่า สามสองหนึ่ง squat hip twist squat hip twist ฮู้ twist สอง สุดท้าย ออกไขว้ ฮู้ ออกสุดไขว้สุด สองหนึ่ง squat twist ฮู้ สุดท้ายสอง สุดท้ายอีกหนึ่งครั้ง ออก ฮู้ ออก ออก สองหนึ่ง squat twist บิด ฮู้ สุดท้าย